เป็นเหตุสังเกตได้อ้าว yeah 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 อ้าวพร้อมกันนะเอวมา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  โยกไปไว้รุ่นนะซ้ายขวาซ้ายนะ yeah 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 นะเอวมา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  โยกไปโยกซ้ายโยกขวากันหน่อยมา เยโยกไปโยกไป ซ้ายขวาซ้ายอ้าวซ้ายขวาซ้ายอ้าว everybody everybody นะนะ let's go go สวัสดีพี่อเล็กด้วยนะครับผมกับพี่อเล็กนะฮะ แบกเพื่อนหน่อยเว้ย ฟินฟินหน่อยฟินฟินหน่อย ยาวไปทีมงานกุฏิห้าเฮ้ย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  ดีครับรัชชัยนะครับผม เอฟ ซี สปปลาวสวัสดีสำบายดีอ่า สวัสดีแบดฟุกด้วยบังบันบ้าฮะผมมาสวัสดี สองพันสามร้อย คนดูด้วยนะครับผมมา เชื่อเชื่อเชื่อสวัสดีแนนนี่ด้วยนะผมมารอชนแก้วกับสุกันดานะผมมา โยกไปโยกไปสวัสดีโต๊ะสองร้อยยี่สิบยินดีต้อนรับจัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสื้อหน้าโดนพร้อมโอนแล้วเนี่ยโอ้เสื้อเก่าแล้วอย่าเอาไปใส่เลย แดนมังกี้ได้เดี๋ยวจัดให้อีกรอบมา เฮ้ยเด้ง baby เด้ง baby เตรียมตัวพันห้าเป็นเหตุ เฟิร์สเก็บหน้าบ้านด้วยเฟิร์สอ่าไอพวกนี้เนี่ย เชอะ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  เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีน้องเคนด้วยฮะกับมึงมันดื้อนะฮะ ไปแล้วเดี๋ยวพี่จัดให้อีกรอบนะสนุกนะ
You know I'm gonna get you.
โอเคมาพันห้าเป็นเหตุสังเกตได้มา
Whatever it takes to get there.
เราโสดนะฮะ